สวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถเกี่ยวครับพี่น้อง อืมข้าวหอมพวงครับพี่น้อง จะได้รายละเอียดหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่ามันน้ำหางครับพี่น้อง ศักดิ์พัฒนาครับพี่น้องสี่ ศักดิ์พัฒนาบิ๊กสามเจ็ดครับพี่น้อง เปลี่ยนคอไปโครงตู้ใหม่ครับ เครื่อง หก เอ็ม หกหนึ่ง ครับ วันนี้เรา ในรอบปี วันแรกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ คนขับอายุสิบห้าครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นบิ๊กสามเจ็ดครับพี่น้อง ถ้าสรุปแล้วก็พอใหญ่เนาะ เครื่องหก เอ็ม หกหนึ่งครับพี่น้อง วันนี้เรามาลงวันแรก ไม่แน่ใจว่าจะคล่องไม่คล่องนะครับ ถ้า ถูกใจ ช่องวันชัย เจ๊ผู้เสียปูทีมงานตัวดำ ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ